ครับสวัสดีครับ วันนี้ ประเสริฐผลยูสคาร์นะครับจะพาคุณลูกค้านะครับไปดูวิธีการบำรุงรักษา แอร์นะครับ ว่า เราจะทำยังไงจะให้ใช้ แอร์ได้มีประสิทธิภาพและใช้ได้นานครับ ครับผมการเปิดแอร์ที่ถูกต้องนะครับวิธีการเปิดนะครับให้คุณลูกค้านะครับ ให้เปิด สวิตช์พัดลมนะครับสุดนะครับแล้วก็สุดนะครับ
Okay.
จนได้อุณหภูมิที่ลูกค้าต้องการนะครับว่าเออเย็นขนาดไหนหรือไงก็ค่อยลดลงนะครับ ลดลงแล้วก็ตัวนี้จะเป็น thermo ความเย็นนะครับ ก็ปรับให้มัน ประมาณครึ่งหนึ่งครับพอดี
Okay.
ครับ ทำไมเราถึงทำแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง ลดความชื้นใน ในตัวแอร์นะครับ แต่ไม่ให้มีกลิ่น มันจะ กลิ่นจะไม่อับ นะครับ เวลา ห้องไอ ในตัวรถนี่สกปรกนะครับ ในกรณีแอร์แอร์ตรงนี้นะครับจะดูดจะดูดลมจากฝั่งฝั่งข้างคนขับนะครับใต้ประมาณเท้านี่ครับ ดูดขึ้นมาแล้วก็จะมีกรองตัวหนึ่งนะครับใต้เกะ ทีนี้ถ้าถ้า ในตัวรถยนต์เราสกปรกนะครับ มันจะดูดเข้าไปติดในกรองนะครับ ทีนี้ลมอาจจะออกไม่ไม่แรง จะเป็นข้อเสียอีกอย่างนึงทำให้แอร์ตันหรือ เอ่อเสียค่าใช้จ่ายในการล้างแอร์ได้ ต่อมานะครับถ้าลูกค้าวิ่งเป็นระยะไกลๆนะครับ แอร์ แล้วก็การจอดรถนี่ ต้องลด thermo ลงมาก่อนนะครับลด thermo ลงมาให้สุด แล้วเปิดพัดลม
Okay.
แช่ให้ถึงเบอร์สูงสุดนะครับ อ่าจนประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับ จน รู้สึกว่ามันจะไม่เย็น แล้วก็ค่อยดับเครื่อง ครับผมในการเลือกซื้อรถนะครับแอร์เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะต้อง ใส่ใจสำหรับ การซื้อรถนะครับประเสริฐผลยูสคาร์ สาขายโสธรรับประกันทุกคันนะครับแอร์เสียหรือว่าแอร์มีปัญหาเรา ซ่อมให้คันนะครับประเสริฐผลยูสคาร์นะครับรถมือสองสภาพดีนะครับครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับรับรถพันเก้านะครับรับประกันรถนะครับไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมนะครับสนใจติดต่อเข้ามาที่เซลเบียร์ได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ แปด หก หก สี่ หก นะครับ หรือ ไลน์พิมพ์ไปที่ ไอ ดี B W E R L I O สามสาม นะครับ วันนี้เซลเบียร์ต้อง ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ